สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้พ่อบ้านหุ่นหมีมาอีกแล้วครับพี่น้อง มื้อนี้พ่อบ้านหุ่นหมีสิพามาเฮ็ดแกงผักหวานใส่ไข่มดแดง ซดน้ำแซ่บๆ เลยนะครับพี่น้องเนาะ ส่วนผสมก็ง่ายๆ เลยครับ มีไข่มดแดง ผักหวาน ผักอีตู่ พริกสด น้ำยานาง ส่วนผสมก็มีง่ายๆ ส่ำนี้เลยครับพี่น้องนะครับเนาะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันไปเลยนะครับพี่น้อง ส่วนเครื่องปรุงนั่นก็เบิ่งในคลิปเนาะพี่น้องเนาะ ว่าปรุงอิหยังแหน่นะครับเนาะ พ่อบ้านหุ่นหมีก็สิเริ่มต้นด้วยนะครับ ในการตำพริกสดซะก่อนนะครับเนาะ พริกนั่นอาจจะใส่เป็นพริกสดก็ได้หรือพริกแห้งก็ได้ แล้วแต่มักผู้ใดมันเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ตำพริกละเอียดแล้วนะครับ พ่อบ้านหุ่นหมีก็สิเอาน้ำยานางครับมาเทใส่นะครับเนาะ อย่าเพิ่งใส่หลายเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าถ้าเอาน้ำยานางเทใส่หลายๆ แกงผักหวานมันบ่ต้องใส่น้ำหลายนะพี่น้องเนาะ มันสิบ่แซ่บนะครับ มันสิเป็นจงโลงเนาะพี่น้องเนาะ เอาเรียบร้อยแล้วนะครับ บัดนี้พ่อบ้านหุ่นหมีก็สิไปเทใส่หม้อนะครับ นำหม้อไปค้างเตาแก๊สแล้วก็เปิดไฟเนาะพี่น้องเนาะ น้ำกำลังจะเดือดดีนะครับ พ่อบ้านหุ่นหมีก็ใส่เกลือลงไปแหน่จักหน่อยนะครับ น้ำเดือดๆ นะครับ เฮาก็เอาในส่วนของผักหวานครับพี่น้องนะครับ ใส่ลงไปเนาะพี่น้องเนาะ ใส่ผักหวานลงไปแล้วก็กดๆ ลงไปแหน่จักหน่อยนะครับพี่น้อง ยังบ่ต้องคนก็ได้นะครับเนาะ เรียบร้อยแล้วนะครับ น้ำเริ่มเดือด ทุกผักหวานเริ่มสุกนะครับพี่น้องเนาะ พ่อบ้านหุ่นหมีก็สิเอาในส่วนของไข่มดแดงใส่ลงไปครับพี่น้อง ไข่มดแดงมื้อนี้บ่เต็มปานใดนะพี่น้อง เป็นไข่มีไข่ผากหลายพร้อมนะครับเนาะ ซื้อมาอยู่จากตลาดครับพี่น้อง มื้อนี้ 200 บาทครับ ใส่ลงไปเบิดเลยนะพี่น้องเนาะ เรียบร้อยแล้ว เราก็คนมันเข้ากันแหน่จักหน่อยนะครับ เนาะครับเนาะ คนผักหวานให้เข้ากับไข่มดแดงแหน่จักหน่อย แล้วไข่มดแดงมันจั่งสิได้สุกไปพร้อมๆ กันนะครับพี่น้อง คนแล้วแล้วก็กดๆๆ ลงแหน่จักหน่อยนะครับพี่น้อง เรียบร้อยแล้วนะครับ บัดนี้พ่อบ้านหุ่นหมีกะสิมาเริ่มปรุงนะครับพี่น้อง เครื่องปรุงนั่นก็เริ่มต้นง่ายๆ เลย เริ่มต้นจากผงเอลซ่านะพี่น้อง หรือผงชูรสนั่นเองนะครับเนาะ แล้วก็สิ่งที่ขาดบ่ได้เลยพี่น้อง นั่นก็คือน้ำปลาแดกปรุงต้มนะครับ ตราแม่บุญล้ำเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ปรุงยามใดก็แซ่บยามนั้นครับพี่น้องครับ เอาใส่ลงไปประมาณจักเคิ่งทัพพีนะพี่น้องเนาะนะครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำปลาเด้อพี่น้องนะครับ ใส่น้ำปลาปิดท้ายนะพี่น้องเนาะ เรียบร้อยแล้ว เราก็คนให้เข้ากันแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เครื่องปรุงมันจั่งสิได้เข้ารสเข้าชาติทั่วๆ กันนะครับพี่น้องครับ เรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้อง คนไปคนมาก็ทุกสิ่งทุกอย่างก็เริ่มสุกเข้ากันดีแล้วนะพี่น้อง พ่อบ้านหุ่นหมีก็เอาผักอีตู่นะครับ มาใส่ปิดท้ายนะครับพี่น้องเนาะ หอมๆ แซ่บๆ เลยนะครับเนาะ มีหลายใส่หลายเด้อพี่น้อง ผักอีตู่นี่พ่อบ้านหุ่นหมีมักนะครับเนาะ ใส่ลงไปแล้วก็คนให้ผักอีตู่มันเข้ากันครับ แล้วมันสุกไปพร้อมๆ กันเนาะครับพี่น้องนะครับ เรียบร้อยแล้วบัดนี้นะครับ พ่อบ้านหุ่นหมีก็สิมาชิมเบิ่งรสชาติเนาะพี่น้องเนาะ ว่าสิ่งที่ปรุงไปนั่นนะครับ แซ่บขนาดใดจั่งใด หรือสิได้ปรุงหยังเพิ่มบ่นะครับพี่น้องเนาะ
แซ่บครับพี่น้อง
แซ่บแล้วนะครับพี่น้อง บ่ต้องปรุงหยังเพิ่มแล้วนะครับเนาะ บัดนี้พ่อบ้านหุ่นหมีก็สิปิดไฟนะครับพี่น้องเนาะ แล้วก็สิไปตักใส่ถ้วยครับ ไปซดกินกับข้าวสวยแซ่บๆ ฮ้อนๆ เลยเนาะพี่น้องเนาะ แกงผักหวานใส่ไข่มดแดงนะครับ เวลาเคี้ยวนั่นเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิแตกป๊อแปะป๊อแปะป๊อแปะ ในส่วนของเสียงไข่มดแดงแตกเนาะพี่น้องเนาะ เอาเบิ่งหน้าตาในถ้วยนะ โอ้ย แต่แซ่บคักขนาดเลยครับพี่น้อง หอมๆ นะครับเนาะ เอาคลิปนี้พ่อบ้านหุ่นหมีก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าเบิ่งว่าคลิปต่อไปพ่อบ้านหุ่นหมีสิไปหยังให้กินให้เบิ่งให้ชม หรือสิพาไปเที่ยวทางไหนจังไหนเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามารับชมให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะครับเนาะ สวัสดีครับ
เฮ้ย แกงไข่มดแดงผักหวานครับพี่น้อง มาซดแซ่บๆ กับพ่อบ้านหุ่นหมีครับพี่น้องครับ